ย้อนรอยอดีตกาล สู่ดินแดนแห่งความเข้มขลังยิ่งใหญ่ นับแต่สมัยโบราณ ณ อาณาจักรแห่งประวัติศาสตร์อันงดงาม ที่ทอประกายฉายแสงสีทองววิบวับ ราวดาวประดับอยู่บนฟากฟ้า คือผืนแผ่นดินที่ก่อกำเนิดขึ้น ด้วยการรวมชีวิตจิตและวิญญาณ ของผู้ศรัทธามั่นในองค์ศิวเทพ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทสองแผ่นดิน สายแสงพระเมตตา แห่งบูรพกษัตราธิราชเจ้าชาวไทย ได้นำพาให้เมืองสุรินทร์อนุหนึ่งของขวานทอง ซึ่งมีกลุ่มชนเล็กๆหลายกลุ่มในภาคอีสานตอนล่าง ทั้งไทย เขมร ลาว และกุย ย้ายมาตั้งถิ่นฐานตามภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ชีวิตอิ่มสุข ด้วยการทำการเกษตร ทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ทอผ้า วิถีที่โดดเด่นในความสามารถของกลุ่มชนในการปลูกข้าวและทอผ้าไหม ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองข้าวสารหอม ผ้าไหมงาม และมีความสามารถในการเลี้ยงช้าง จนเลื่องชื่อว่า สุรินทร์เมืองช้าง
สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่ สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่ ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา มีผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลาย ผ้าไหมเนื้องามสมคำลือเลื่อง แขกบ้านต่างเมืองต่างมาเยือนเมืองสุรินทร์แขกบ้านต่างเมืองต่างมาเยือนเมืองสุรินทร์ ขั้นตอนของการเลี้ยงไหม ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเมืองสุรินทร์ วิถีถิ่น วิถีไทย วิถีถิ่น วิถีไทย เก็บใบหม่อนแล้วก็มาเลี้ยงไหม เก็บใบหม่อนแล้วก็เลี้ยงตัวไหม เอาเร็วเร็วไว้จะได้รีบสาวเอาไว้ไว้ไว้แล้วจะได้รีบสาว แดดสายแล้วหนาเอาเร็วเร็วไว แดดสายแล้วหนาเอาเร็วเร็วไว เราทอผ้าไหมวิจิตรการเราทอผ้าไหมวิจิตรการ นี่แหละขั้นตอนของทอผ้าไหม นี่แหละขั้นตอนของทอผ้าไหม เราภูมิใจอีสานใต้แผ่นดินสุรินทร์เราภูมิใจอีสานใต้ใน แดนสุรินทร์ นี่ไงผลงานภูมิปัญญา ผ้าไหม ภูมิปัญญาเลิศงามล้ำค่านับหาได้ปานเลิศงามล้ำค่า หาได้นายปาน ชัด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  ผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลาย ผ้าไหมเนื้องามสมคำลือเรื่อง นี่ภูมิปัญญาไม้คชสารนี่ภูมิปัญญาไม้คชสารสุขแสนชื่นบานบองปอนใหญ่ตาสุขแสนชื่นบานในภูมิปัญญา เราชาวสุรินทร์ภูมิใจหนักหนาเราชาวสุรินทร์ภูมิใจหนักหนาพี่น้องทั้งโลกามาเถิดยินยนพี่น้องทั่วโลกามาร่วมยินยน โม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 เที่ยวเมืองสุรินทร์ เฮาทาอารยะท้องถิ่นของเรา บางโอนน้องเบียดกล่าวโจลโมรวมจุยมันเมียนบอนปรุยคชสารแดนสุรินทร์